กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Hero เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ เออ
Vroom vroom, dash dash.
ตัวละครใหม่นี่เป็นตัวละคร ชื่อ
I will always be faster.
ทัตสึยะนะ เออ ทัตสึยะ เป็นตัวเท่
Let's create some more trouble together.
มากเลยนะ ก็เป็นตัวละครใหม่ก็ พุ่งหน้าไปข้างด้วยความเร็วเป็นเวลา ศูนย์จุดสาม วินะ cooldown หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แล้วก็สามารถแบบใช้ต่อเนื่องได้สองครั้ง มีการ cooldown ห้าวิด้วยนะ ก่อนจะกดอีกครั้งก็ ทัตสึยะนะ นี่คือคร่าวๆของตัวละครทัตสึยะ ก็ตัวละครนี้ได้ฟรีเล่นครบสองชั่วโมงก็เอารีวิวเอามารีวิว ครั้งแรกก็ต้องมาแต่งตัวให้มีสีสันก่อนนะครับท่านผู้ชม ใช่ แต่งตัวให้มีสีสันนะ นี่ ใส่อะไรไปให้หมด นี่ ใส่ไป นี่ <laughs> แต่งตัวแต่งตัว แล้วก็ นี่ อ่าไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อ่า นี่แล้วกันนะท่านผู้ชม แล้วก็จากสุดท้าย นารุโตะคามิสเต้ อ่ะ นี่ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่เหมาะ อันนี้ไม่เหมาะ อ่ะ นี่ก็ใช่เลย นี่ อ่ะ นี่ใช่เลย เรียบร้อย การแต่งตัวของผม เอามารีวิวก่อนตัวละครใหม่ น้องทัต สึยะ
Don't believe Shiro.
โอ เค
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
แล้วก็ ประมาณนี้ แล้วก็เอามา อืม ลด cooldown โอ้เล่นหมด มาป่าเดียวดายเลยนะท่านผู้ชม ไปเจอกันเลย นี่ก็ ผมไม่ได้เอาความสามารถมา เพราะผมขี้เกียจ ก็เอามาใช้เลยนะ ก็เอามาใช้ดูสู้โดยเฉพาะ ปึ๊บ อ่า เดอะแฟต อุ๊ย เจอคนเก่ง เจอคนเก่ง อาจจะจะถั่วแน่นอน ปึ๊บ มันไม่ตาย มันไม่ตาย ตายหนึ่ง โอเค เกือบตายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว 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 เจอ เจอ เดี๋ยวเจอ ผมว่าเกือบจะไม่รอดแล้ว แต่ว่าสุดท้ายก็รอดนะครับเนี่ย เจอพ่อหนุ่มทัตสึยะปุ๊บ ตายปั๊บทันทีนะ มา มาดิ หมาป่าเดียวดายนะครับท่านผู้ชม ไอ ดับเบิลยู เราคิดถูกหรือเปล่านี่เจอปืนนี้เล่นยากนะเนี่ย โอเค มา ฮึบ เล่นยากปืนนี้ผมเล่นไม่เป็นโทษที เอ่อ เอ่อ เล่นยังไงนะ อุ้ย อุ้ย เจอลากหัวเน็ตเดียวผมตายเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย อะไรครับเนี่ย แน่ อันแน่ เออแฟตต้อง ต้องทำงานแล้วล่ะครับท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย ปึ้ม เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ คนนี้ผมยอม เจอคนเก่งอย่างนี้เล่นไม่ออกเลยครับท่านผู้ชม ผมเล่นไม่ออกครับ ก็ขออภัยด้วยที่เล่นไม่เก่งนะครับ เหมือนอันนี้ก็ตั้งใจเล่นสุดๆแล้วนะ อันนี้แบบหิวข้าวหิวอะไรนะอยากโดนยิง ไม่ตาย เดี๋ยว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 มันไม่ตาย มันไม่ตาย ไม่โดน ตายเถอะ โอเค ตาย อืม อืม ย่อให้เขาทีหนึ่ง <laughs> ย่อให้เขาทีหนึ่งเผื่อเผื่อได้เผื่อได้ชนะ โอเค ถือว่าผมได้สองมันสี่นะ แหม สู้ยากแน่ๆเลยนะคำเดียว เอาละครับ ได้เวลาแล้วครับมาเลยนะ มาเล่นปืนอะไรนะประเด็นเนี่ย ผม damage สี่ร้อยมัน โอ้ damage ของเขาตั้งสี่พันเลย โอเค เดี๋ยวครับ เอ้ย โอกาสพลิกชีวิตเปลี่ยน ได้หนึ่งเม็ด อัดตัวหนึ่งเม็ด หนึ่ง สอง สาม มันจะลากหัวผม หนึ่ง สอง สาม ไม่ตาย หมุน เอ้ย เกือบตาย เกือบตาย หนึ่ง ซึบซึบ หนึ่ง สอง ไม่ตาย ฮึบ หนึ่ง สอง ไม่ตาย ฮึบ หนึ่ง ตายหนึ่ง โอเค ได้อยู่ ทัศยะคือก็เอาไว้ใช้จังหวะตอนนี้นะ ผมแนะนำนะ เอาไว้ใช้ตอนนี้ ตอนเข้าบูนี่ไม่แนะนำเลย เข้าไปตายเร็วๆดีกว่านะ โอเคก็ได้ครับ ตัวนี้ผมคิดว่า โอเค ให้ผ่าน ให้หก หกเต็มสิบ <laughs> หกเต็มสิบก็มา ปื้ม ปื้ม สองเม็ด ปื้ม ปื้ม สองเม็ด ปื้ม ปื้ม สองเม็ด เดี๋ยวแฟดทำงาน รึด อ่า ดี ปื้ม ปื้ม สองเม็ด ไม่โดน ปื้ม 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 สองเม็ด ไม่โดน ปื้ม ปื้ม เฮ้ย ยิง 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 โอเค เหลือ เหลือสาม ก็ถือว่าไม่ตาย ดวงดีเป็นหนึ่ง step ครับท่านผู้ชม <laughs> อุตส่าห์เตรียมใจจะแพ้แล้ว แต่มันไม่แพ้ให้ผมเลยนะครับ เอ่อ ว่ามาส เชื่อผม ผมเล่นปืนนี้มาประจำมาบอกคำเดียวว่าผมตาย <laughs> ผมบอกคำเดียวว่าผมตายนะท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมก็พยายามจะแบบ อืม พยายามจะทำดีที่สุดที่จะทำได้นะ เฮ้ย สับตะขบต่อเนื่อง อื้อหือ ท่านผู้ชมครับ แพ้ครับท่านผู้ชม